อืมแซ่บยัง แซ่บเป็นยังไง อืม อืม อ๋อ อ่า อ่า สด อันนี้สดตามปลาแดกเลย อืม อืม ส้มเป็นตะไนเห็นปะ ขนาดมันออกเค็มๆเนี่ย เค็มยังแพ้ส้มเลย บ้าบักนาวมันส้ม มันแซ่บไปหน่อยเลยเอาอีกคำก่อน อืม อืม อ่า อ่า ให้พวกเราจะสดปลาแดก อ่า อืม เค็มมันตัดส้ม ส้มมันตัดเค็ม มันเข้ากัน อุ้ย แซ่บเป็นตะไน แต่เสียถัก มันอันใหญ่กว่ามันเคี่ยวบ่ค่อยได้ บักนาวคักๆเนี่ย บักนาวคักๆไปหน่อย อืม เอาลุยมันสิบนิ้วเนี่ยเอา เอาละเลือดสมันแต่ ให้แดกๆเลย มันบ่ทันได้ตายตัวนี้ อืม สดไปแดกเนาะ อืม โอ้แซ่บแฮง อืม แซ่บเบี้ยมือ อืม แซ่บไปตั้งนาน อืม พี่น้องเอ้ย ขี้แตกแล้วมั้งเลย อ๋อแซ่บ อืมทั้งแซ่บทั้งเผ็ดตะบัดทีนี้ รสชาติเค็มหายไปเลยเพราะมันส้มไง อืม